cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน อี เอส พี แปดสองหกหก เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น AHT สิบ ความแม่นยำสูง ไอ สแควร์ ซี หัว พี อี กันน้ำนะครับ ก็ตัวนี้นะก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิและความชื้นนะฮะ ตัวนี้เป็นหัวพลาสติกมาเป็นหัว พี อี พลาสติกนะสามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่งเลยนะครับนะความยาวของสายจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เป็นการเชื่อมต่อที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะ ไอ สแควร์ ซี เชื่อมต่อแค่สี่เส้นเท่านั้นเองนะครับนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้มีข้อดีคือกันน้ำได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าข้อจำกัดของเขาคือจะค่อนข้างที่จะ วัดพวกค่าอุณหภูมิความชื้นเนี่ยช้ากว่ารุ่นที่เป็นหัวสแตนเลสนะแต่ข้อดีของเขาคือกันน้ำนั่นแหละ ก็คือสามารถติดตั้งภายนอกอาคารได้นั่นเองครับนะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยก็แล้วกันนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน อี เอส พี แปดสองหกหก เซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิและความชื้น AHT สิบ ความแม่นยำสูง ไอ สแควร์ ซี หัว พี อี กันน้ำต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงล่างเล็กน้อยผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรละเอียดเพราะผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทันผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงล่างเล็กน้อยผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะฮะซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปยังลิงก์นี้ได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่อยู่นี้ได้นะครับทำการดาวน์โหลดไฟล์ library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จนะครับให้ผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ แต่ว่าถ้าผู้ใช้งานท่านไหนที่ไม่มั่นใจนะว่าตัวเองเนี่ยตั้งค่าปลายทางของการดาวน์โหลดที่โฟลเดอร์ไหน ในกรณีที่ผู้ใช้งานใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome ของทางเรา ให้ผู้ใช้งานเลือกมาที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่ตรงนี้กดเข้าไปเขาจะปรากฏชื่อไฟล์ที่ผู้ใช้งานทำการดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นี้มา จากนั้นเลือกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ที่ด้านหลังตรงนี้กดเข้าไปเขาจะพาผู้ใช้งานเข้ามาในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้นั่นเอง เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่ต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip ในเครื่องก่อนนะก็ถ้ามีโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip อยู่ในเครื่องอยู่แล้วก็ทำการแยกไฟล์ได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์เสร็จแล้วเราได้โฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์แบบนี้ ให้เราทำการกดคลิกเข้าไปด้านใน เมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะเจอกับโฟลเดอร์ย่อยทั้งหมดห้าโฟลเดอร์ ซึ่งทั้งหมดนี้คือโฟลเดอร์ Library ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut โฟลเดอร์ทั้งห้านี้จะไป Copy หรือ Cut ก็ได้นะ และนำไปไว้ใน Document เข้าไปในโฟลเดอร์ Arduino และเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางตัวโฟลเดอร์ Library ทั้งห้าลงไป อ่ะภาพรวมนะจะเป็นประมาณนี้ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปที่หน้าบทความอีกครั้งหนึ่ง เมื่อย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้วนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงล่างจนไปถึงข้อที่ ห้า นะฮะผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอีกหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างทั้งหมดเลยนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port เริ่มการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ดจากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก ก็จะเลือกเป็น Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ อี เอส พี หนึ่งสอง พี Module ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดขึ้นบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเกจด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรตัวนี้ได้นะฮะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นกันเมื่อการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นว่าจะมีหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมาสำหรับบางท่านอาจจะไม่มีนะฮะถ้าผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ให้ทำการกดที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือว่าปุ่ม cancel ด้านล่างได้เหมือนกันนะจากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่นะครับ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จก็จะมีข้อความ Done วิ่งปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อมาครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool แล้วบนหน้าจอเลือกที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายอยู่นี้ได้กันนะฮะเมื่อการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์นะซึ่งเมื่อการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor จะปรากฏค่าอุณหภูมิและความชื้นขึ้นมาสำหรับค่าอุณหภูมิณปัจจุบันนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก จุด หก องศา เซลเซียสนะฮะส่วนค่าความชื้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับในช่วงการทดสอบนะฮะเราจะใช้งานเป็นไดร์เป่าผมเป่าลมร้อนไปที่ตัวเซ็นเซอร์ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่ะไม่ติดแป๊บนึงนะปลั๊กหลุด อ่ะ ประมาณนี้ จะเห็นได้ว่าค่าอุณหภูมิที่เซ็นเซอร์วัดได้นะจะเพิ่มขึ้นส่วนค่าความชื้นจะลดลงซึ่งเป็นไปตามกลไกธรรมชาตินะเมื่อความร้อนมันสูงขึ้นนะฮะค่าความชื้นในอากาศก็จะลดลงแต่ถ้าเราปล่อยให้เซ็นเซอร์อยู่ในสภาวะปกติแบบนี้ไปเรื่อยๆนะก็คืออุณหภูมิห้องนี่แหละค่าอุณหภูมิของเขาก็จะค่อยๆลดลงกลับไปจุดเดิมนะส่วนค่าความชื้นก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะแต่อย่างที่บอกไปนะว่าตัวนี้นะเขาเป็นหัว พี อี หรือเป็นหัวพลาสติกซึ่งคุณสมบัติข้อดีของมันคือกันน้ำนั่นแหละแต่ว่าข้อจำกัดของเขาคือมันจะรับรู้การเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างที่จะช้านะ อย่างเช่นตอนนี้นะจะเห็นได้ว่าค่าอุณหภูมิของเขาอ่ะลดค่อยๆลดลงแล้วแต่ว่าจะลดลงช้านะไอ้ตอนที่เขาได้รับลมร้อนไปตอนแรกๆมันจะจะเห็นได้ว่า ค่าอุณหภูมิเขาจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างช้าถ้าเมื่อเทียบกับตัวที่เป็นหัวสแตนเลสตัวนั้นจะรับค่าอุณหภูมิได้ดีกว่าแต่ว่าตัวนั้นกันน้ำไม่ค่อยได้ตัวนี้กันน้ำได้ก็ชั่งน้ำหนักเอากันนะว่าจะเลือกแบบไหนนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ